คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ เขาคิดถึงรอยยิ้มที่แสนจะอ่อนโยนของคุณ และอยากมาเห็นใกล้ๆจัง เอามาดูนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ มีคนอยากเจอหน้า มีคนอยากเห็นรอยยิ้มของคุณไกลๆ คุณอาจจะเป็นความอ่อนโยนในชีวิตเขา หรือตอนที่อยู่ด้วยกันนะคะ คุณปฏิบัติกับเขาดีๆนะคะ มีแต่การใส่ใจดูแล มีรอยยิ้มที่แสนจะอ่อนโยน และก็สดใสด้วยนะ อืม นะคะ เหมือนเขาอยากจะมาเห็นหน้าคุณนะคะ คุณอาจจะแบบไม่ได้เป็นคนที่ปรุงแต่งอะไรมากมาย แต่ความเป็นธรรมชาติของคุณ ความจริงใจของคุณ รอยยิ้มของคุณนะคะ มันทำให้เขาเห็นแล้วรู้สึกชื่นใจนะคะ เนี่ย คุณดูสดใส คุณอาจจะเป็นความสดชื่นในชีวิตเขา และก็ดูเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยคุณดูมีชีวิตชีวามากๆเลยนะ อืม ตอนที่อยู่ใกล้คุณเขารู้สึกเย็นสบายใจ ต่อให้เขาอาจจะเจอเรื่องร้อนๆมาจากที่อื่นน่ะ แต่คุณเป็นเหมือนพลังงานดีๆอะค่ะ ที่แบบเข้ามาชะล้างเรื่องยุ่งยากอะไรต่างๆที่เขาเผชิญมา แต่เอ๊ะ สำหรับบางคน บางเคสบางกรณีเนี่ย มีเรื่องอะไรไม่เข้าใจกันอยู่หรือเปล่า ตอนนี้มันมีการที่เขาแอบคิดเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ เรื่องระหว่างเราสองคนเนี่ย มันจะเป็นไปได้จริงไหม หรืออาจจะไม่ได้มีประเด็นแต่ว่าคุณกับเขาอาจจะดูมีความต่างกันหลายๆด้านนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นอายุนะคะ อาชีพการงานนะคะ การเลี้ยงดู ภาษา วัฒนธรรม เชื้อชาติ ศาสนา เนาะ มัน มันมีความยากอะไรบางอย่างในเนี้ยค่ะ เกิดขึ้นนะคะ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่า คุณมีความเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา และบางครั้งถึงมันอาจจะดูเหมือนระหว่างเราสองคน มันจะเป็นไปได้แบบไม่ง่ายเลย แต่เขาก็อยากให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยค่ะ เป็นไปได้ให้จงได้นะคะ บางคนอาจจะมีประเด็นกันแหละ ไหม งอน เขาอยากจะมาเยียวยาความสัมพันธ์เนี้ย มาดีกันนะ ปรับความเข้าใจนะ อืม ที่เป็นไปไม่ได้ในก่อนหน้าอาจจะแบบว่า ด้วยความที่เราสองอาจจะสะดุดเนาะ เออ มันจะเป็นไปได้ไหมที่ฉันจะกลับมาได้เห็นเธอเหมือนเดิม ได้เห็นรอยยิ้มของเธอเหมือนเดิมนะคะ อืม มันมีการเยียวยาเกิดขึ้น อยากเยียวยาความสัมพันธ์ อยากดีกัน หรือถ้าไม่ได้เป็นประเด็นเนาะ คุณเป็นอะไรที่แบบว่า ฮีลใจเขาน่ะ คอย support ดูแลจิตใจนะคะ ความรู้สึกต่างๆของเขา มีคุณแล้วแบบ ช่างเป็นอะไรที่แบบดีต่อใจเขามากๆ คิดถึงเสียงจัง นอกจากคิดถึงรอยยิ้ม อยากฟังเสียง อยากได้ยินเสียงคุณ หรือถ้าเคยส่งเพลงให้กันนะคะ อาจจะมีการได้ยินเพลงนั้นแล้วแบบใจนึกไปถึงคุณ หรืออาจจะนึกถึงโมเมนต์ที่เราสองคนเคยมีบทสนทนากัน ได้พูดได้ยินเสียง หรือคุณอาจจะเคยส่งเพลงให้เขา เขาอาจจะเคยส่งเพลงให้กับคุณ อาจจะมีการคิดถึงโมเมนต์ดีๆ หรือไม่งั้นก็คือ อยากมาใช้ช่วงเวลาที่แบบผ่อนคลาย สบายใจ นั่งเล่น นอนเล่น คุยกัน ฟังเพลงด้วยกัน อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ถึงแม้เรื่องของคุณกับเขาเนี่ย ในบางมุมบางจุดเหมือนจะเป็นไปได้ไม่ง่ายเลย แต่เขาก็มีความปรารถนา แอบวาดหวังว่าสักวันเราสองนะคะ จะต้องประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้นะคะ ได้อยู่ด้วยกันนานๆ อืม ก่อนหน้าเนี้ยเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของคุณสักเท่าไหร่ บางเคสบางกรณีเนาะ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่า ก็ต้องเป็นคุณแหละ ที่ใช่สำหรับเขานะคะ มันมีการกระจ่างแจ้งหรือโดนเบิกเนตรอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ อืม บางคนก่อนหน้าที่อาจจะมืดบอด ไม่เก็ต ไม่รับรู้ เขาอาจจะแบบลองไปใช้ชีวิตที่เป็นอิสระ ไปเจอคนใหม่ๆ ไปคุยกับคนใหม่ๆ ยิ่งได้คุยได้เจอก็อาจจะมีการเปรียบเทียบกับคุณ มีการเบิกเนตร อ๋อ ตื่นรู้ว่า ต่อให้หามา replace เท่าไหร่ ก็ไม่มีใครเหมือนกับคุณ หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้วิ่งหาตัวเลือกนะคะ อาจจะเป็นแบบคุณอาจจะเข้ามาให้สอนให้เขาได้เรียนรู้อะไรในหลายๆด้านในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ด้วยก็เป็นได้ มันมีการตระหนักรู้ได้รู้นะคะ อีกอันหนึ่ง เหมือนเขาอะอยากลืมตาแล้วบอกในทุกเช้า หลังจากที่หลับไหล เปิดเปลือกตายามเช้า และเห็นหน้าคุณ พร้อมรอยยิ้มของคุณอยู่ไกลๆนะคะ คุณเป็นแสงสว่าง เป็นความอบอุ่น เป็นกำลังใจให้กับเขา ตอนนี้ใครบางคนชีวิตอาจจะแบบมีหลายเรื่องเนาะ ต้องก้าวข้ามผ่าน อุปสรรคเรื่องยากที่เข้ามาในชีวิต แต่การที่ได้มีคุณอยู่ข้างกาย ข้างใจ หรือเป็นกำลังใจให้เนี่ย เหมือนคุณทำให้เขามีแบบ มีแรงผลักดันนะคะ อืม ต่อให้สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะดูเหมือนยาก แค่ได้รับพลังงานดีๆจากคุณนะมันทำให้เขาแบบ เหมือนแบบมีความรู้สึกโล่งใจ แล้วก็อาจจะแบบมีแบบเหมือนมีการที่แบบว่าไม่ได้จดจ่อกับความเครียดหรือปัญหาตรงนั้น แต่ว่าทำให้เขาแบบพอใจเขาเบาขึ้นน่ะ มันมีการเห็นหนทางออกของปัญหาที่เขาเผชิญอยู่ด้วยนะคะ อืม จากการที่มีอยู่ของคุณนี่แหละ กำลังใจของคุณ แสงสว่างจากคุณ พลังงานดีๆจากคุณอะไรเงี้ย อ่า คุณเป็นเหมือน เครื่องรางของขลัง Lucky Charm ของเขาเหมือนกันนะ เป็นความโชคดีของเขาหรือเขารู้สึกโชคดีที่มีคุณ แล้วก็คุณรู้ไหมว่าคุณน่ะมีเสน่ห์ เหมือนคุณไปแบบ ไปเล่นแร่แปรธาตุอะไรวะเนี่ย ราวกับเขารู้สึกต้องมนต์สะกดของคุณเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่ อืม ก่อนหน้านี้บางเคสเนาะ ความสัมพันธ์อาจจะอาจจะดูเหมือนนิ่งๆ เหมือนจะแบบรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ดอก ต้นไม้ดอกไม้ของความรักก็ดูจะไม่งอกงามหรอก แต่ว่าเขายังรู้สึกว่ามันยังมีโอกาสที่จะกลับมาเบ่งบานอีกครั้งนะคะ หรืออาจจะด้วยความหวังของเขาเนาะ เออ อีกอันหนึ่ง เขายังเชื่อว่าเรื่องของคุณกับเขาเนี่ย เราจะยังมีกันและกันหรืออยู่ด้วยกันจนแบบยาวๆอะค่ะ เนาะ บางคนถ้ามีความห่าง แค่ได้คิดถึงคุณเขาก็รู้สึกเหมือน กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งและคนที่มีความห่างหรือหันหลังให้กันเนี่ย เขาอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ย กลับมาเบ่งบานอีกครั้ง ช่วงนี้คุณดูแบบ สดใส เปล่งประกาย บางคนก็หน้าตาดูเหมือนมีออร่า สดชื่นขึ้นแบบเยอะมากอะค่ะ เวลาที่เขาได้มองเขารู้สึกได้พลังงานที่แสนสดชื่นจากคุณเนาะ อืม ถ้าใครบางคนที่ก่อนหน้านี้เงียบไปอะค่ะ เหมือนเขาอยากจะ พูดคุยหรือหรือเจรจากับคุณ แล้วก็คิดถึงเสียงเจื้อยแจ้วเจรจาของคุณด้วยนะ มีคนอยากสื่อสารนะคะ หรือคุณเป็นแรงผลักดันอะไรดีๆในชีวิตเขาค่ะ เนาะ คุณสมมติถ้าเขาหมดไฟมาจากในเรื่องของการงานความรับผิดชอบต่างๆ คุณเป็นพลัง คุณเติมไฟให้เขา เป็นแบตเตอรี่ charger ให้กับเขา บางคนถ้าอาจจะแบบหยุดนิ่งกันไปอะ เหมือนเขาแบบกำลังคิดอยู่ว่าเขาจะเริ่มต้นสื่อสารกับคุณอย่างดี บางคนที่มีแบบงอนๆกันอะ เขากลัวว่าคุณน่ะ จะหมด passion กับเขาแล้วด้วยนะ ยังอยากรู้ว่าคุณยังมี passion กับเขาหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้บางคนคุณอาจจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไปมี passion กับสิ่งใหม่ในชีวิต อาจจะเป็นอาชีพการงานก็ได้ค่ะ อืม เหมือนไม่ค่อยสนใจเขาด้วยบางคนนะ ณ ที่นี้ ใดๆก็ตามแต่ คุณคือความสุขของเขา และมันมีการที่เขารู้สึกอยากจะทำความสัมพันธ์เนี้ยให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันในวันข้างหน้า คุณทำให้เขาแบบว่า ต่อให้เขาอาจจะสะดุด แต่เขารู้สึกว่า ชีวิตมันยังมีทางออก มันยังมีความหวังได้นี่ จากการที่คุณนี่แหละ คอย cheer up เขา คอยเป็นกำลังใจให้กับเขานะคะ บางคนทั้งงอนอยากจะมาดีด้วย หรือบางคนช่วงนี้เขารู้สึกคุณ อย่างที่บอก ดูดีดูดีจังเลยอะ จะดูโดดเด่นเกินไปแล้วหรือเปล่า อืม มีอะไรดีๆเข้ามา โดยที่เขาไม่รู้หรือเปล่า I'm sorry that I let you down อ่ะบางคนงอนกัน ขอโทษที่ทำให้คุณต้อง นอยหรือเสียใจนะ มีคนที่อยากจะดีกับคุณ หรือถ้าไม่ได้มีประเด็น เนาะ เวลาที่เขาทำให้คุณน้อยใจอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ เขาก็รู้ แล้วเขาอยากจะขอโทษ Season change Seasons change but my love for you never dies เขาบอกว่า ถึงแม้ว่าฤดูกาลจะผันเปลี่ยนเวียนไป อย่างไรก็ตามแต่ แต่ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ มันยังไม่เคยจบ มันยังไม่เคยหายไปไหน นะคะ My family and upbringing are a bigger factor than I realized. โอเค เออบางคนเนาะอาจจะมีความต่าง เขารู้สึกว่าคนรอบข้างหรือครอบครัวเนี่ยมีผลกับความสัมพันธ์นี้มากเกินกว่าที่เขาจะคาดคิด แต่ถึงแม้มันจะมีความยาก เขาเพื่อให้ได้มีคุณเขาก็จะต้อง เขาก็รู้ว่าเขาต้องก้าวข้ามผ่านความยากตรงเนี้ย ปัจจัยคนรอบข้างของเขาหรือของคุณนี่แหละ ไปให้ได้นะคะแล้วก็ if I can hold you right now I will not let you go. ถ้ากอดเธอได้ในตอนนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนนะคะ ก็แรนดอมสุ่มนะจ๊ะ ไม่รู้เป็นพลังงาน หรือเรื่องราวของใคร หากอยากได้เป็นเรื่องราวของตัวเองทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ